สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็กนี่เลยฟลินสโตนนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆน้องๆเกิดกันทันไหมนะครับนี่นะครับ เป็นรถเหล็กของเจ้ามนุษย์หินฟลินสโตนนะครับนี่เห็นไหม มาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับก็คือเจ้ารถของ มนุษย์หินฟลินสโตนนะครับ เป็นของ Hot Wheels เห็นไหมได้มาจากเซเว่นนะครับ ก็ เป็นรถนะครับในการ์ตูนสมัยเด็กๆเนาะ ก็เลยซื้อมานะครับ เป็นความทรงจำดีๆนะครับ สมัยวัยเยาว์เนาะ ดูตัวรถกันดีกว่าครับแหกแพ็คอึ๊บ นี่นะครับก็คือรถของฟลินสโตนนะครับ ซึ่งน้องๆในยุคนี้นะครับ อาจจะไม่อินกับมันแล้วนะครับ แต่สำหรับยุคผมเนาะมันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องคอยนั่งดูอยู่ตลอดเนาะ ดูใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องนี่ครับมีโลโก้ Hot Wheels นะครับ ตรงนี้ก็อะไรเนี่ยMake in Malaysia นะเห็นไหม นะครับ Mattel ตัวล้อนะครับก็จะถูกซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะ ตัวรถนะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่นะครับ เหมือนจะเป็นเหล็กนะ ด้านหน้าก็จะเป็นล้อเจ้ารถล้อหินนะครับ หินกลิ้งนี่ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ มีตัวคานไม้งามนะครับ อยู่ด้านข้างสีส้มๆเนี่ย สองฝั่งนะ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวไม้งามเนี่ย แต่ตัวรถเนี่ยเป็นเหล็กเป็นโลหะนะครับ มีหลังคาผ้าใบนะ เอาไม้ต่อขึ้นมาเป็นหลังคาผ้าใบนะครับ กันแดดกันฝน เห็นไหมมีช่องมองหลังด้วย นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยนะ แจมนะครับ ซึ่งจริงๆนะตัวนี้มันจะเป็นท่อนซุงนะครับ ยาวๆเนาะจะใช้เป็นล้อกลิ้งไปนะครับ แต่ว่าทาง Hot Wheels เนาะเอามาทำเป็นล้อเล็กๆ4ล้อซ่อนไว้ข้างใต้นะครับ เอาไว้เข็นเล่นได้เหมือนกันนะ แต่จากยุคนู้นนะครับที่มันเคยออกมาครั้งหนึ่งเหมือนหลังคาจะถอดได้มั้งนี่อ๋ออันนี้ก็ยังถอดได้อยู่นะครับ สามารถเป็นรถเปิดประทุนได้แบบนี้เห็นไหม ตรงนี้จะมีช่อง สำหรับเอาขานะครับหย่อนลงไปเอาไว้เบรกแล้วก็เอาไว้ถีบรถนะครับ ถีบให้มันไหลก่อนนะ ถ้าใครดูการ์ตูนจะเห็นนะครับ มันจะถีบแล้วรถก็จะไหลไปนะครับ เวลาเบรกก็เอาเท้าลงไปยันที่พื้นนะ ฝุ่นตลบกันเลยนะ ใส่หลังคากลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวร้อนแดดซึบ นี่ครับผม คลิปนี้นะครับก็เอารถของฟลินสโตนนะครับ เป็นรถจากการ์ตูนสมัยวัยเด็กๆนะ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ